BBB เป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน Block Build Burn Block บล็อกอะไร ก็บล็อกแป้งและน้ำตาล รวมทั้งบล็อกไขมันนั่นเองค่ะ บล็อกแป้งและน้ำตาล จะมี Garcinia extract คือสารสกัดจากผลส้มแขก และสารสกัดจากถั่วขาว ซึ่งจะช่วยกันบล็อกแป้งและน้ำตาลให้เข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆ เราจะมีโอกาสทยอยใช้เป็นพลังงานอย่างช้าๆ จนหมดไม่เหลือกลายเป็นไขมันสะสมนั่นเองค่ะ ส่วนบล็อกไขมันก็จะมีไคโตซาน ซึ่งสกัดมาจากพืช มีคุณสมบัติในการที่จะดูดซับไขมันได้ถึง 800 เท่าของน้ำหนักของตัวมันเองค่ะ บิวอะไร บิวกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อคือแหล่งเผาผลาญพลังงานของเรา ถ้าเรามีการบิวหรือว่าการซ่อมกล้ามเนื้อเข้าไป กล้ามเนื้อจะมีความแน่นก็คือ denser นะคะ แล้วก็ firmer ก็คือจะกระชับขึ้น แล้วตัวที่จะช่วยให้เราบิวกล้ามเนื้อได้ดี นั่นก็คือ CLA สารสกัดจากธรรมชาติ จากดอกคำฝอย ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการที่จะช่วยให้เราบิวหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อให้แน่นๆ เราจึงผอมแบบเนื้อตัวแน่นกระชับค่ะ Burn ก็คือเร่งการเผาผลาญ เรามีการเร่งการเผาผลาญอยู่ 3 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 เร่งการเผาผลาญน้ำตาล ประเภทที่ 2 เร่งการเผาผลาญไขมัน ประเภทที่ 3 กระตุ้นให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพค่ะ มาดูประเภทที่ 1 เร่งการเผาผลาญน้ำตาลนะคะ จะมีโครเมียมพิโคลิเนต ซึ่งจะเป็นตัวช่วยเร่งพาน้ำตาลเข้าไปเผาผลาญได้ดีมีประสิทธิภาพ น้ำตาลไม่เหลือกลายเป็นไขมันสะสม ประเภทที่ 2 เร่งการเผาผลาญไขมัน ก็จะมีตัวที่ 1 CLA สารสกัดจากดอกคำฝอย ซึ่งสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเอาไขมันส่วนเกินออกมาเผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวที่ 2 L-Carnitine L-Tartrate ซึ่งจะเป็นตัวลำเลียงและเร่งพาไขมันทั้งจากอาหารและไขมันส่วนเกิน เข้าไปเผาผลาญให้หมดไป และในขณะเดียวกันจะเป็นตัวเร่งให้เอาไขมันส่วนเกิน ที่สะสมอยู่ในร่างกายออกมาใช้เผาผลาญเป็นพลังงานได้ด้วยค่ะ